สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูก็จะมาแนะนำสื่อการสอน สื่อการเรียนออนไลน์นะคะ อีกรูปแบบหนึ่งในรูปแบบของ e-book นะคะหรืออิเล็กทรอนิกส์ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะอันนี้จะเป็นของสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนื้อหาหรือสื่อการสอนนั้นๆมีความน่าสนใจยังไงนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือเราเข้าไปที่ Google นะคะ จากนั้นเราพิมพ์ว่า search นะคะอักษร onlearn จะเห็นว่าขึ้นมาอันดับแรกเลยนะคะอักษร onlearn แล้วก็คลิกเข้าไปก็จะเจอ หน้าตาแบบนี้นะคะให้คลิกเข้าไปอันแรกเลยค่ะ จากนั้นก็จะมีข้อตกลงการใช้งานระบบอักษร onlearn นะคะของสำนัก ของบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชนอ่าเราก็อ่านเสร็จอะไรจบแล้วนะคะด้านล่างจะมีบอกนิดนึงว่าคลิปวิดีโอการสอนนี้จะทำขึ้นสำหรับใช้ในช่วงที่สถานศึกษาเลื่อนเปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกไปเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยคลิปวิดีโอการสอนนี้จะใช้ในช่วง สี่ สัปดาห์แรกของภาคเรียนที่หนึ่งก่อนที่สถานศึกษาจะเปิดการเรียนการสอนตามปกตินะคะ ก็คือเขาทำมาสำหรับเนี่ยการเรียนออนไลน์โดยเฉพาะเลยนะคะเราก็ยอมรับข้อตกลงอ่ะหน้าหน้าตาจอก็จะประมาณนี้นะคะ คราวนี้เราทำยังไงต่อในฐานะนักเรียนนะคะเราก็ต้องลงทะเบียนนะคะเราคลิกไปที่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบตอนนี้ทุกคนยังไม่มี ทะเบียนนะคะยังไม่ได้เป็นสมาชิกของอักษรออนเลิร์นเพราะฉะนั้นเราทุกคนนะคะจะเข้ามา ลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกก่อน สำหรับคุณครูที่เข้ามาดูนะคะคุณครูสามารถลงทะเบียนใช้งานได้เช่นกันโดยเข้าไปที่สมัครสมาชิกการเข้าระบบครูนะคะการเข้าสู่ระบบครูอันนี้ส่วนของนักเรียนก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบของนักเรียนนะคะ เราคลิกเข้าไปที่สมัครสมาชิก จากนั้นก็จะมีข้อมูลส่วนตัวให้นักเรียนกรอกเพื่อสมัครสมาชิกอักษรออนเลิร์นนะคะก็คือใส่เข้าไปก็เป็นชื่อสกุลโรงเรียนนะคะอันนี้โรงเรียนเราสามารถพิมพ์ได้เลยชั้นมไหน อีเมล สิ่งสำคัญก็คืออีเมลนะคะ ต่อไปก็เป็นเลขที่บัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์มือถือ password หรือรหัสผ่านนะคะ การตั้งรหัสผ่าน องค์ประกอบสำคัญสำคัญสามอย่างก็คือ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กและตัวเลขนะคะจากนั้นเรายืนยันรหัสผ่านแล้ว คลิก ยอมรับข้อตกลงนะคะ แล้วก็คลิกลงไปยอมรับเงื่อนไขแบบนี้ แล้วกดลงทะเบียน อันนี้ครูยังไม่ได้กรอกอะไรเนาะ มันก็เลยต้องกรอกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราคลิกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราต้องเข้าอีเมล อีเมลที่เราระบุไปตรงนี้นะคะ เพื่อไปกดยืนยันการเปิดใช้งานระบบ อักษรออนเลิร์นนะคะ ผ่านอีเมลก่อน แล้วเรามาเข้าสู่ระบบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราจะใช้งานได้หลังจากนี้ อ่ะ เดี๋ยวต่อไป ครูจะเข้าสู่ระบบให้ดูนะคะ การเข้าสู่ระบบ อ่ะ อันนี้ครูลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ครูก็จะใส่ อีเมลของครูนะคะ อ่าโอเคค่ะ ตอนนี้ครูก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นชื่อครูว่าฉัตรพิไลจันรามนะคะ เราจะดู เราจะมาดูกันนะคะ นี่คือหน้าจอของอักษรออนเลิร์นนะคะ จะมี กลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด ห้า กลุ่มสาระหลักก็คือภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ภาษาต่างประเทศ และพิเศษขึ้นมาก็คือ อี พี English Program นะคะ จะมีสื่อการสอนตั้งแต่ ระดับชั้นประถมหนึ่งนะคะ ปหนึ่ง จนถึง มัธยมศึกษาปีที่หก หรือมหก นะคะ หน้าตาก็จะเป็นในประมาณนี้ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างของภาษาต่างประเทศนะคะ ภาษาต่างประเทศก็จะมีหนังสือแบบเรียนของอักษรเจริญทัศน์นะคะ ตั้งแต่ปหนึ่ง ใช้หนังสืออะไร ไปจนถึงมหก นะคะ นี่คือหนังสือของเขา เราก็จะมาแยกดูกัน สำหรับโรงเรียนขนอมพิทยา เราใช้ อ่ะ นี่คือ เราใช้หนังสือ Spark มสอง นะคะ ภายใน จำได้ไหมที่ก่อนที่เราจะตกลงอะค่ะ กดตกลงยอมรับข้อตกลงอะ อ่ะ เขาจะบอกว่าเขาจะสร้างสื่อการสอนมาสำหรับ สี่ สัปดาห์แรกก่อนเปิดเรียนจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือหน่วยที่หนึ่งของการเรียนนะคะ หน่วยที่หน่วยการเรียนรู้ของ Spark มสอง ก็จะก็จะมีทั้งหมด สิบ หน่วยการเรียนรู้นะคะ หน่วยที่หนึ่งค่ะ Day after day จะมีคลิป การจัดการเรียนการสอนโพสต์มาให้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ จิ้มไปที่หนังสือ นี่คือ อีบุ๊ก ที่ครูจะให้นักเรียนดูนะคะ อ่ะ จะมีบอกความหมายของสัญลักษณ์ในการใช้หนังสือ อีบุ๊ก รูปนี้ก็จะเป็น image เป็นคลิป เป็น audio เป็นคิดวิเคราะห์ เกร็ดความรู้ ความรู้เสริม และคำศัพท์ อธิบายคำศัพท์นะคะ เปิดหนังสือไปเรื่อยๆ อ่ะ นี่ก็คือคอนเทนต์หรือหน้าสารบัญว่าในหนังสืออ่ะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ Starter อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์เนี่ย เป็นเหมือนลำโพงนะคะ
Exercise
เราก็จิ้มลงไป
eighteen, page eight.
What's your name?
อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเสริมล่ะ เสริม อ่ะ เสริมก็จะบอกว่า อ๋อ sorry นะคะ อ่ะ เมื่อกี้เราเรียนอยู่หน้าไหนละ หน้าแปดเนาะ อ่ะ เมื่อกี้จะมีเสริมนะคะ จะเป็น greeting หัวข้อของเรื่องก็จะเป็น greeting and introductions ก็คือการทักทายนะคะ แล้วก็การแนะนำตัวเอง ก็จะมีการเสริมขึ้นมาว่าสำนวนที่ใช้ทักทายเมื่อรู้จักกันเป็นครั้งแรก ในการทักทายกับบุคคลที่เราไม่รู้จัก เมื่อพบกันเป็นครั้งแรกเราจะสามารถใช้สำนวนต่อไปนี้ ซึ่งแสดง ซึ่งแปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก อ่ะ ก็จะมีตัวอย่างประโยคมาให้ Nice to meet you I'm glad to meet you Pleased to meet you Nice to know you ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ สำหรับสื่อการสอน อีบุ๊ก ในครั้งนี้ ต่อไปจะเป็นคลิปค่ะ คลิปอักษรเรียนสรุปหนึ่ง day after day เรื่อง job with a difference อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะคะ มีคุณครูท่านอื่นมาสอน
สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่เจมี่นะครับกับรายการอักษร on Learn แล้ว catch แปลว่าจับนะอย่าจับตรงนั้น
เดี๋ยวครูจะดึงนะคะ อ่า เนี่ย
อย่าจับตรงนี้อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วคำว่า catch เนี่ย
สมมุติว่าเรามีหนังสือเรียน สมมุติว่าเรามีหนังสือเรียน เราก็สามารถเรียนไปพร้อมๆกันกับคุณครูคนนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างการใช้ อีบุ๊ก ของอักษรออนเลิร์นนะคะ ต่อไปลองมาดูม หก แต่มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือตอนนี้ม สี่ ถึงม หก อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ม สี่ ถึงม หก อ่ะ จะไม่มีคลิป หรือการใส่เสียงใส่อะไรลงไปใน อีบุ๊ก นะคะ เราจะมีแค่ อีบุ๊ก เป็นหนังสือแค่นี้ เราจะไม่มีเนี่ย เราจะไม่มีสัญลักษณ์บอกเนาะว่าอะไรเป็นอะไรบนหน้าหนังสือนะคะ ซึ่งสำหรับม หก ครูว่าครูแนะนำว่าให้หนูลองหัดทำแบบฝึกหัด ลองหัดหาคำศัพท์นะคะ ไปดูไปก่อน แล้วก็ส่วนเรื่องการเรียนออนไลน์ก็คือเดี๋ยวรอติดต่อจากครูผู้สอนว่าจะเรียนออนไลน์ยังไง ผ่านหนังสือยังไง อาจจะเป็นคลิปจากครูผู้สอนโดยตรงที่จะมาสอนพวกหนูเองนะคะ โอเค สำหรับการแนะนำสื่อออนไลน์ของครูวันนี้ก็ออกมาในรูปแบบของวิดีโอวันนี้นะคะ ถ้าเกิดมีใครสงสัยอะไรก็สอบถามครูมาได้เลยค่ะ ค่ะ โอเค บ๊ายบาย